มินิเกมเหรอ เอ๊ะอะไรกันนะ
ส่วนปืนจะลอยผ่าน มาใน ห้ามโดนกระสุน
ห้ามโดนกระสุน อ๋อกระสุนแดง
ใช่
โอ้ง่ายอะไรขนาดนี้ อย่ายืนเฉยๆตรงนี้ก็ไม่โดนแล้วเนี่ย เอาจริงนะ เนี่ย ไม่โดนอ่ะ ไม่มีโดนอ่ะ พี่บอกเลยไม่มีโดนอ่ะ พี่บอกเลยไม่มีโดนนะครับ
เอ้า
อ้าอะไร อะไรอ่ะ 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 พี่บอกเลยไม่มีโดนครับ จังหวะนี้
ชี้
ตายแล้วตายเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ว้ายทำไมพี่พี่พี่ไม่โดนอ่ะ
ชี้
ทำไมพี่อยู่รอดอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ย
แล้วพี่จะรอดถึงเมื่อไหร่เนี่ย อยากรู้แค่นี้
พี่ว่าต้องเล่นจนจบแน่อีกสิบสามวิ
อ๋อเหรอ
แล้วพี่จะชนะ
โอ้โหสบาย
ใช่แล้ว
ชูยยังไงเกือบแล้ว แล้วมันเห็นว่าเห็นเห็นพี่เล่นปะ
ดูได้ค่ะ
หนูเห็นหนูรู้อยู่เหรอ อะไรอ่ะ โอ้ชนะอะไรมันง่ายจังอ่ะ อะไรอ่ะ
ฮุเล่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 
ว้า อะไรครับเนี่ย
ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่
อะไรเนี่ย นี่เราเล่นบ่อยใช่ไหมเนี่ย ดูจากสภาพแล้วเนี่ย
อะไรเหรอ
น่าจะเล่นบ่อยอ่ะ
ไม่
<laughs> น่าจะเป็น วี พี เลยมั้งเนี่ย
ไม่เป็น นิดเดียวเองเห็นไหม ชนะแค่หกเวลแปดเอง
นี่ ต้องรอดให้ได้ ให้อยู่รอดได้คนเดียวเหรอ หนีอะไรอ่ะ ทำอะไรต่อยกันนะ
มีเวลาอยู่ให้เด็ก
อ๋อ
จากฆาตกร
อ๋อ นี่ฆาตกรอยู่ข้างบน พี่เจอละ ทำไมฆาตกรต้องมาเล่นพี่ด้วยเนี่ย พี่ไม่เข้าใจ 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 อ่ะทำไมฆาตกรตามพี่เนี่ย พี่ไม่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจ เอาตายมั้งน่ะ <laughs> ฆาตกรตามพี่เฉยเลย อ้าวตายตาย ตายหมด ยังไงครับฆาตกร เอ๊ะ เอ๊ะฆาตกรทำไงนะ
พี่ระวัง
เอ๊ะยังไงนะ โอ้เฮ้ยตก แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่ตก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 
สองวิ
เย้ เป็นไงรอด <laughs> ว้า เย่เย่ บอกเลยว่าพี่นักจูบ เป็นทั้งนักจูบและนักจูบ
จริงเหรอ
<laughs> ทะเลาะวิวาทในเมือง ด่านอะไรอ่ะ ต่อยกันเองเหรอ ต่อยกันเองใช่ไหม
อืม
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันทำ
ที่แรกมีการทะเลาะวิวาทกัน
ต่อยกันเองเหรอ
คงเป็นหนึ่งใน สามสุดท้ายใช่
เนี่ย แน่แน่ ต่อยกันนะต่อยกันนะฮะ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมายังไงอะยังไงอะ
สู้ไปเลยสู้ไปเลย เย
อะไรอ้ะไรครับหืมหืมหืมอะไรอะไรคุณผู้หญิงมานี่มานี่คุณผู้หญิง คุณจะหนีไปไหนฮะ เรื่องลุงผู้หญิงนี่ผมชอบล้อเล่น มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหแตก ดูดิ
เย้
โอ้โหหนูรอดได้ไงรอดคนเดียวเลยโอ้โห
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้
จบเลยอ่ะโดนต่อยตายอ่ะอืมเป็นพวกกันเปล่าไม่รู้ว่าดูดิ มันมาสองคนไม่ต่อยกัน <laughs> จานเสียงเรียบด่วน คืออะไรอ่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นภาษาอังกฤษอะ
หมายถึงว่าเดินไปในจุดนั้นใช่ไหมสีเขียวๆอ่ะ
น่าจะใช่นะหนูจำไม่ได้เหมือนกัน
เอาเฮ้ยทำไมเป็นมุมเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ พี่น่าจะเข้าใจละ เฮ้ยไม่ทันไม่เป็นไรตรงไปก็ได้วะ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ตรงอย่างเดียว ปึ๊บอ่า เอ๊ะเข้าได้ปะเนี่ย ยังไงนะจานเขียวเรียบด่วน จะจะไอทันไหมเนี่ยจุดสีเขียวเนี่ย เป็นไง โคตร easy อ่ะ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 โอ้โห
ใครเล่น
ทำไมง่ายขนาดนี้นะ <laughs> โอ้ยพี่ต้องชนะอีกสามครั้งเพื่อพี่จะได้เลื่อนเลเวล สุดยอดไปเลยฮะโอ้นี่ตัดไม้ทำลายป่าแสดงว่า ใครตัด
แข่งมันจะมีสองฝั่ง
แสดงว่าใครตัดไม้ได้เยอะกว่าชนะเหรอ
ฝั่งไหนตัดได้เยอะกว่ามันจะ
อ๋อเนี่ยมีสีแดงกับสีน้ำเงิน
ใช่แล้ว
เอาแล้วตีกันได้ปะ
พี่จะยิง
พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากตัดไม้พี่อยาก
หรือสีน้ำเงิน
แล้วมันตัดไงอะ
เดี๋ยวจะได้รับขวาน บอก
จองต้นเลย อึบ อึบ ไม่พี่ไม่เห็นขึ้นเลยว่ามันว่าตัดไม้ได้เท่าไหร่อะ เอาทำไมได้แค่นี้ไง เอาโว้ยโว้ย มันต้องมีวิธีกดอย่างอื่นเลย กดเบิ้ลอะ พี่ว่าต้องมี อุ้ยอุ้ยหน้าแหก สีแดงสีแดงต้องตัดให้เสร็จก่อน สีแดงสีแดง ช่วยช่วยต้องช่วยกัน
เอ้ยต้นเดียวต้นเดียว ไอ้สองต้น
เร็ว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  พี่ชนะแน่พี่ชนะแน่พี่บอกแค่นี้ เร็วเร็วไปช่วยไปช่วยกันตัดเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว พวกเราเย้ ชนะว่ะ
โหดร้าย
ชนะว่ะ
โหดร้าย
อืมสดใครตดปาร์ตี้วะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรอยู่ในปากเนี่ย น้ำยาเป็ดเหรอ เอาแล้วไง
อ๋อ
ผักลูกบาส
สองที
อ๋อหมายถึงว่าผักลูกบาสไปตรงนู้นเหรอ แปลงสีซะด้วย ดูสีบ้านจะอยู่สีอะไรนะ มันผลักไม่ได้อะลองรอกัน
ที่อยู่ตรงฝั่ง
เอ๊ะ อยู่ฝั่งน้ำเงิน อึ๊บ อึ๊บเอาดิเอาดิ อ๋อต้องผลักไปจน ฝั่งใครได้เยอะสุดเหรอว่าอยู่ฝั่งใครเยอะสุดเงี้ยเหรอ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ พี่ว่า อึ๊บฝั่งเราต้องชนะเว้ยเพื่อน โอ้ยอย่ามองกันเองดิเพื่อนเลย ยังไงนะยังไงนะ <laughs> ปึ๊บ สามสิบเอ็ดวิ เอาข้าวไปหมดเอา เอาข้าวไปหมด เอาสิเอาสิ ปึ๊บเอาให้ เอาเว้ยโอ้โหมันมาฝั่งนี้เยอะมากมาก อึ๊บ ยังไงอะยังไงอะ ยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย
โอ้โห ทำไมยืนเฉยล่ะลูก
ทำไมครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้ อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ ชนะชนะติดต่อ
สิบเอ็ดต่อหนึ่งเลยเนาะ
โอ้ชนะติดต่ออะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหตายแล้ว ถนนบ้าคลั่ง น่าสงสารนะครับ มีคนน่าสงสารด้วยเห็นหน้าชื่อข้างบนหัว เอาแล้วโอ้ง่ายเลยอันนี้ พี่ว่าง่ายวะ นี่ดูแต่จุกของพี่ซะก่อนน้อง เลโก้
เอาเหรอ อะไรวะ
อะไรอะอะไรอะโอ้
ตายคนแรก
อะไรอะ
บ้าบอ
เอื้อโอ้โห พี่ตาย
ไอ้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วอ่ะ จบเลยอ่ะ มันรถมันมันมาซ้อนกันสองคันพอดีเป๊ะกำลังจังหวะกระโดดพอดีเลย อืมจบแล้ว ขิงซะเมื่อกี้นี้ กระโดดเชือกโอ้ยอันนี้น่าจะแบบน่าจะโอเคอ่ะ จะกระโดดข้ามหรือเปล่าไม่รู้เลย
ดันดันใหม่ก็ได้
กระโดดเชือกข้ามเชือก เราต้องโดดอะต้องโดดเงี้ยมันมันแกว่งเราต้องโดดอะ เอาแล้วเอาแล้วมันแน่ๆ อึบโอะ อึบ
โอ้โหแล้วแบบหนูอยู่ทางโค้งเลยนะโอ้โห
อึบ เอาเดอึบนั่นแน่ อึบอะฮืออึบอะฮือ อึบอือฮือ อึบอือฮืออึบเร็วขึ้นใช่ไหม เร็วขึ้นใช่ไหมเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ ฮะยังไงครับยังไงครับ เอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยหนูจะ
อ๋อ
หนูจะชนะไหมหนูจะชนะไหม เรียบร้อยตาย
อะไรนี่อ่ะ เกมผู้หญิงที่หนูไม่ถนัดที่สุด
อืม อะไรอ่ะกระโดดเชือกอ่ะ
อ่า พูดไปงั้นแหละ <laughs>
ตอนเด็กนี่ถนัดไม่ใช่เหรอโดดยางอ่ะ ฮะ
มาเก็บมาเก็บ
ตาต่อไป จะเป็นหลานไหนนะ อ๋อ
ปล่อง
ปล่องภูเขาไฟ
ป่องอะไรวะปล่อง
อ๋อ เป็นแท่น แสดงว่ามันจะหมุนใช่ไหม มันจะหมุนยังไงอ่ะ
เอ้ยทำไม
อ๋อให้โดดให้โดดไปงู้น เหรอ โดดสีเขียวตามลูกศรเหรอ
จะจำแท่นที่บอกจะจำแท่นที่บอกจะจำแท่นที่บอกนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
เอาเฮ้ย โอ้โห
จำได้เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวจำได้ นี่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 อันนี้เออ
อ๋อมันจะใบ้เหรอ อ๋อโอเคโอเคมันใบ้ อ๋ออ๋อได้ได้โอเค
แต่ว่ามันน่าจะเร็วเรื่อยๆอะ
โอเคโอเคโอ้ไม่ไม่น่าพลาดสายตาหรอก ปึ๊บยังไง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 อันนี้อันนี้ ฮ่าฮ่า พี่จำได้ เออเป็นไงรอดไหม ให้เลยรอดเว้ย ต่อไปต่อไปอันไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหม อ่านั่นแน่นั่นแน่ ยังไงครับยังไงครับอือหือ
นี่
อึ๊บ น่าจะรอดนะ <laughs> เออรอดเลยเฮ้ย อย่างนี้ก็อยู่กันยาวดิ แท่นนี้ครับ ยังไงครับเนี่ย โหเร็วมากเลยเนี่ย เร็วเกิน
โอ๊ยอันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> โคตรเร็วเลยหมุนเมาส์ถ้าเมาส์ถ้าพังอ่ะ
<laughs>
โอ้โห โอ้โห
อัน no
โหพี่เวลอัพแล้วอ่ะ เย้ชนะหกครั้งติด ตำรวจทำลายล้าง
อะไรนี่
ทำไมมันยิงมันต้องยิงไปไหนอ่ะ หรือต้องหลบลูกกระสุนเหรอ
หนูไม่ทราบค่ะหนู
ต้องไปดูฮะ
เราได้แต่ดูกัน
นั่นไง
อืม
<laughs> หลบลูกกระสุนแน่
ไม่ยิงกัน
ๆอ่ายิงกันเหรอ ใช่เหรอ โอ้จริงด้วยวะ เอาแล้วเนี่ย อ๋อโอเคพี่รู้ละ อึ๊บอืม อืมอืม ยังไงครับ อืมยังไงยังไง นี่ไง ไม่ตายใช่ไหม
โอ้โอ้
<laughs>
อือเย้
เอ้ยชนะ รอดว่ะ <laughs> เอาเว้ย อะไรอะลำเลียงตู้สินค้า ทำยังไงเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ห้ามตก
ไอ้นั้นไหมอ่ะมันจะไหลอ่ะแบบเหมือนของมาแล้วแบบต้องหลบอ่ะ
อ๋อเราต้องหลบกล่องใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
อะไรประมาณนั้น
ห้ามชนเหรอ
น่าจะนะ
ชนกล่องได้ปะ
ที่เรา เรา
เออการขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปสูงๆมันไม่ได้แปลว่ามันจะดีนะ เอ้ยพี่อยู่ท้ายๆดีกว่า แต่ก็ระวังร่วงด้วย <laughs> เอ๊จะรอดไหมเนี่ยสามสิบวิเนี่ย อ่าฮ่าพี่หลอด เออสนุกดีว่ะ <laughs> พี่ต้องรอดพี่ต้องรอดเอ้ยรอดไปเฮ้ย อึบอ่าฮ่า
เอ้ยมัน
เอ้ยมันเหมือนจะตกอ่ะมันเหมือนมันเร็วขึ้นอ่ะ เอื้อตก
มันจะไหลเรื่อย
<laughs> โอ้มันมีเร็วขึ้นด้วยนี่หว่าอีกนิดเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย โอ้โห
ๆโอ้ เชี่ยว่ามันให้ป้ายมาแล้ว ไอ้นั้นมันจะหล่นเหรอ
มันจะบอกสี
อืมบอกสีมา
ไม่รู้อ่ะสีเหลืองสีเหลืองเข้ามาที่เหลือง
ยืนบนสีที่บอก อืม
อืมอืม สีแล้วนะสีฟ้าสีฟ้าเออ พี่ว่าต่อไปน่าเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีเขียว
แต่ว่าเขียว
สีฟ้าสีฟ้า <laughs> ผมว่ามันต้องเร็วขึ้นเรื่อยๆแน่ๆเลย ไม่งั้นมันง่ายไป สีเขียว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  เอาไม่ เอาเฮ้ยเอ้าพี่ไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ มันเดินเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย พี่ยังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ จบแล้ว
อ๋อ
พื้นดินไม่สมดุล
เป็นดิน
แสดงว่ามันมีพื้นต่ำอะไรเงี้ยเหรอ ไม่รู้อ่ะ ต้องลองดู อ๋อ พื้นดินไม่สมดุลมันจะมีพื้นดินหลุดเหรอ คิดว่าต้องมีตรงไหนสักที่นึงหายไปอ่ะพื้นดินน่ะ
อืม
เข้าไปทำไมเข้าไปทำไม ว้า โอ้ยระวังระวัง
เป็นดิน
อุ้ย อะไรครับเนี่ยระเบิด อือ อ่ายังไงต่ออ้าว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  เฮ้ยหลบหลบเรียบร้อย <laughs> บอกให้หลบบอกให้หลบพี่บอกแล้ว
อ้าว
เอาสิหลบรอดไว้รอดไว้
ดูคนที่สิบ
พี่ต้องชนะบ้างวะ ไม่ได้ละจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงยังไง โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด อือหือ อือหือ พื้นดินหายพื้นดินหาย
อ่า
เย้ชนะเว้ย <laughs> อ่าชนะบ้างแล้ว เพดานแบบบีบอัด โอ้โห พี่ว่า เราต้องยืนในที่ดีๆอ่ะ ไม่งั้นจะบีบเละแน่ เจ้าแก้มกลม มันเป็นยังไงวะน่ะ เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย พี่ไปอยู่ในสีได้ไงอ่ะ
อยู่ในสีหมายถึงน่าจะแบบหลบอ่ะ
อ่ะ ใช่เหรอ
เพราะว่าลงมาแล้วใช่ไหมคนที่ยังอยู่ด้านบนอ่ะ
อ๋อ
ก็เนี่ยอยู่ตามสีฟ้า
อ๋อ โอเค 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 <laughs> ใครใครไม่มีที่ลงก็ตายไป ง่าย
โดนบีบ โดนทับตาย
ๆ บลับเรียบร้อย <laughs> ยังยังยังลง <laughs> มันจะน้อยลงเรื่อยๆ มันจะน้อยลงเรื่อยๆ บับเขาให้ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย แย่งลง แย่งลง <laughs> รอด เฮ้ย มีใครรอดไหม แน่ๆ มีกระโดดด้วยนะ ตายที่เหลือตาย พี่ต้องรอด พี่บอกเลย พี่ต้องรอดจังหวะเนี้ย เรียบร้อย เฮ้ย ผู้หญิงโดนทับ <laughs> กินกินน้ำยาโชว์เลย ต่อไปจะเหลืออันไหนอันไหนเนี่ย เอ้ยชนะ เฮ้ย สุดยอดไปเลยฮะ ด่าอะไรเนี่ย ทำลายรูปปั้นเหรอ ใช่ปะ ทีเดียวกันด้วยนะ <laughs>
เออ
อ๋อไปฆ่าไปไปไปตีรูปปั้นของมัน
หนูก็ไปทำของตัวเอง
ไปตีรูปปั้นของมันด้วย แต่ว่าระวังคนแอบจุกนะ มันยิงไงอ่ะ เออเนี่ย อียิงยิงเอาดิยิงไปดิ
อ่า
เอ้ายังไงครับ มีเอาตี้เอาตี้ มีคนแอบยิงไปด้วยฝั่งเรา อุ้ยตาย มันมีโอกาสเกิดใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอเค เราไปกระทืบคนฝั่งนู้นดีกว่า มันเลื่อนปืนใหญ่มาหาเราด้วย ไม่ได้ไม่ได้ มาดิครับ ก็มาดิครับ ลงมาดิ ลงมาดิ
เลื่อนยังไงอ่ะ
หืมหืมหืมลงมาดิ ลงมาดิ ก็ เอ่อ เราก็ไปยืนในวงไง ยืนในวงเฉยๆ จนฝ่าปืนมันจะหันไปหาฝั่งเขาอะ ตรงกลาง ตรงกลางช่วยด้วย มาดิ อึ๊บโอเคยังไงครับยังไงครับ ฮึฮึฮึ เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ พี่ว่าเราชนะว่ะเป็นไง
เย
พี่บอกแล้วว่าเราชนะ
้
<laughs> ก็มันเทพอ่ะนะ วิได้อะไรอ่ะ ทำยังไงเนี่ยพี่ไม่เคยทำด้วย
สดโปรดจีบพี่
อ่า อุ้ย เราต้องเลือกสีให้มันตรงกับรูปอะ ภายในเวลาที่กำหนดอะ อ่า เหลือง บอกเลยว่าต้องใช้สมาธิจัดๆเลยอะ ใช่ปะ
อืม
อ่า
อ่ะ ชนะ
ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
เอาทำไมติดไวจังวะ
เอาสีที่ขึ้นก่อนอันแรก
มันมองไม่เห็นว่ะ เอ๊ บางทีมันอยู่ป้ายไกลเกินไปมันก็มองไม่เห็นนะเนี่ย เหือมันมองไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร แพ้เออมันยากมันไม่ยากหรอกมันมันมัน เราทำช้าเองอะ สงครามปืน
อะไรวะ
ยิงกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เคยเล่นอ่ะ
โอ้โหแบบของคนนั้นด้วยที่ชื่อว่า Accentical ที่อยู่สีฟ้าฮะ
อ่า
อ้าวตีกับพี่เหรอฮะ ฮะจะมาตีกับพี่ใช่ไหม <laughs> หนูเล่นเกมกับพี่นี่เป็นศัตรูกับพี่บ่อยนะ โอ้โอ้โอ้ติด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 นั่นแน่หลอยอ่ะหลอยจากบนเหรอฮะ หืม
เห็นได้ไง
หลอยเก่งเหรอฮะ ดูก็รู้แล้ว <laughs> ใครก็ไม่ยิงข้างหลังวะไม่มีนี่วะ มันยิงโดนยากเนี่ยจริง
จริง
<laughs> มันโดนยากมากเลยเนี่ย โอ้กระสุนเยอะได้กระสุนเยอะ
โอ้ยกระสุนอะไรเยอะแยะ อ่า
<laughs> เรียบร้อย
ตาย
ยิงมันเลยเพื่อน
พี่ทำไรเนี่ย
โอ้โห
อืม
อย่างน้อยก็ชนะปุ้ย
เสมอกันอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
นี่
เย่